อัปเดตสถานการณ์โควิดในไทย และมาตรการป้องกันโควิดเคล้าน้ำตา หัวข้อนี้มีหลายอย่างนะครับ ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรดี ก็มีอันหนึ่งที่เราอาจจะลืมคิดกันไป เอ่อสำหรับคนที่คือจะออกไปต่างประเทศ อ่าส่วนใหญ่จะเป็นคนเยี่ยมเยียนแหละในช่วงเวลานี้ที่เราอาจจะลืมคิดกันไป เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยถูกจัดให้เป็น เอ่อ low risk country โควิดใช่ไหมแล้วก็เราก็เสียวๆกันอยู่ว่าช่วงนี้ที่มันพุ่งเนี่ย เอ่อคือเราจะมีโอกาสไหมที่จะโดนถอดออกจาก low risk country คือหมายถึงว่าทางยุโรปเขาให้เราเข้าได้เพราะเราเป็นประเทศเสี่ยงโควิดต่ำไง ถ้าเกินเท่าไหร่ถึงจะถือว่าเสี่ยงสูงในมาตรการของ อี ยู อะไรอย่างเงี้ย เอาเอาคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็มีเรื่องอื่นอีกหลายเรื่องมากเลยนะ เอาเอานี้ก่อน จากกราฟที่เห็นก็คือของสถานการณ์โควิดในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้เริ่มจะไม่นิวไฮละ มีนิวไฮสูงสุด สองพันแปดร้อย การติดเชื้อต่อต่อวันใช่ไหมถือว่าอันนี้คือถ้าเทียบกับต่างประเทศนะ ย้ำว่าถ้าเทียบกับต่างประเทศ ประเทศที่เขาติดกันเยอะๆเนี่ยถือว่ายังไม่เยอะเลย ยังไม่เยอะเลย เราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยเรายังไม่เห็นรู้สึกอะไรแบบนั้นเลย วันนี้เราก็ไปห้างกันอีกแล้วเราคือก่อนหน้านี้เขายังเข้มงวดกว่านี้ซะอีกนะ ก็คือเขาก็จะต้องบีบให้อ่าถ้าไม่ใช่สแกนแอปก็ต้องลงชื่อใช่ไหมแล้วก็ต้องแบบมาจ้องกันอย่างเข้มงวด แต่ตอนนี้ก็เอ่อแค่ยิงอุณหภูมิเสร็จแล้วก็เข้าไปเฉยเลยไม่ได้มีอะไรเลย แล้วก็ร้านอาหารปกติก็เคยต้องแม่ต้องมีฉากกั้นหรือว่าไปบุฟเฟ่ก็อาจจะต้องตักให้หรืออะไรอย่างนี้ นี่ก็เหมือนเดิมเด้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เชื่อว่าถ้าเกิดไม่ถึงขั้นสั่งว่าเอ้ยร้านอาหารจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยก็คง ก็คงเหมือนเดิม แล้วทีนี้ที่ว่า เอ่อเราจะมีโอกาสจะหลุดออกจาก low risk country ของ อี ยู ไหม คืออย่างที่บอกอะเราเข้าได้เพราะว่าเป็นประเทศเสี่ยงโควิดต่ำเราจะโดนถอดออกไหม ก็ต้องมาดูกันในนี้นะครับ การคำนวณนะก็คือ อี ยู เขาบอกว่าถ้าไม่ถึง ยี่สิบห้า คนต่อประชากร หนึ่งแสน ในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา ก็ถือว่ายังเสี่ยงต่ำอยู่ใช่ไหม แต่ถ้าประมาณ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ต่อประชากร หนึ่งแสน ในช่วง สิบสี่ วันก็คือเฝ้าระวัง ฉะนั้นประเทศไทยตอนนี้ สามสิบห้า แล้ว ก็คือถ้ายังมากกว่านี้ อันนี้คือ daily รายวัน พอเราเปลี่ยนเป็นอันนี้คือรายสัปดาห์ เราก็คงต้องเอาสองแท่งนี้มารวมกัน อันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน อันนี้ เก้าพันเจ็ดร้อย ก็สัก สองหมื่นสี่พัน แล้วกัน ก็คือสองแท่งรวมกันได้ สิบสี่ วันพอดีใช่ไหม ต่อประชากร หนึ่งแสน ก็อันนี้ สองหมื่นสี่พัน ยอดติดเชื้อในช่วง สอง สัปดาห์ ต่อประชากร หนึ่งแสน ก็ประเทศไทยสัก หกสิบแปด ล้าน ก็หารสัก หกร้อยแปดสิบ ก็คือ สามสิบห้า ละ ก็เท่ากับว่าถ้าเราจะให้ได้ เกิน ห้าสิบ ก็คือเกิน ห้าสิบ เนี่ยโดนแน่ ตอนนี้อยู่ในช่วงเฝ้าระวังแล้วนะ เขาจะต้องมาจับตาดูแล้วแหละ ก่อนจากที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้จับตานะ ก็ ห้าสิบ ก็คูณกับ หกร้อยแปดสิบ คือประชากรมัน หกสิบแปด ล้านไงหาร หนึ่งแสน ก็เป็น หกร้อยแปดสิบ ก็เท่ากับ สามหมื่นสี่พัน ในช่วงสองสัปดาห์ฉะนั้นตกอาทิตย์ละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ห้ามเกิน หมายถึงว่าต้องต่อเนื่องนะสองสัปดาห์นะเกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สองสัปดาห์ต่อกัน ฉะนั้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ต่อสัปดาห์ฉะนั้นหารเจ็ดวัน ก็คือเราถ้าเราเห็นตัวเลข สองพันสี่ร้อย อัพต่อเนื่องสองสัปดาห์โดน เฉลี่ย สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ต่อเนื่องกันสิบสี่วันโดนหรือถ้าเกิดว่าเอาให้สิบสี่วันเลยก็คือต้องห้ามเกินประมาณ สามหมื่นสี่พัน ในช่วงสองสัปดาห์หมายถึงยอดรวมสิบสี่วันรวมกันนะห้ามติดเชื้อเกิน สามหมื่นสี่พัน ก็ถ้ารายวันแล้วก็คือตอนนี้สูงสุด สองพันแปดร้อย ละแต่ว่าเริ่มเริ่มไม่นิวไฮละก็ drop มามีเหลือ drop มา สองพันสี่ร้อย กับ สองพัน ครับก็กลายเป็นต้องมาจับตาดูกันซะแล้วอย่าพึ่งดิยังไม่ได้ไปเลยอ่ะรอให้ไปก่อน <laughs> สรุปว่าเปิดมาก็เคล้าน้ำตาเลยก็เอาเป็นว่าการติดเชื้อเฉลี่ยสิบสี่วันต่อเนื่องห้ามเกิน สองพันสี่ร้อย นะครับเกินวันเดียวไม่เป็นไรแต่ห้ามห้ามต่อเนื่องเกินสิบสี่วันฉะนั้นต้องให้กำลังใจซะแล้ว ล็อกไปเลยล็อกไปเลย ห้ามเกินห้ามเกินเดี๋ยวอดเข้าใจไหม เวลานี้เราต้องมาเชียร์ให้เขาล็อกซะแล้วนะอย่าช้าอย่าอู้นะ <laughs> ใครกำลังจะไปอ่ะรีบเลยรีบไปเลยแต่วงวงเล็บมาดูเรื่องนี้ก่อน อ่าเดินทางไปกลับกรุงเทพต้องกักตัวหรือไม่ กรุงเทพมหานครขอความร่วมมืองดเดินทางเพื่อป้องกันโควิดกรณีเข้าพื้นที่กรุงเทพข้างล่างขอความร่วมมือกักตัวเองสิบสี่วัน งดไปในแหล่งชุมชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เขาใช้คำว่าขอความร่วมมือ ก็แสดงว่าคือสังเกตโพสต์นี้นะ เผยแพร่ตั้งแต่สิบหกเมษายน ใครบังเอิญเข้ามากรุงเทพหลังสิบหกเมษายนบ้าง กักตัวไหม บังเอิญเผลอเข้าและออกไปโดยไม่ได้กักตัวใช่ไหมระวังนะ <laughs> เราเล่นก็คือเขาใช้กรณีว่าขอความร่วมมือใช่ไหมก็แสดงว่าไม่ได้บังคับไง ใช่ไหมถ้าบังคับก็คือว่าจะต้องรายงานกับเจ้าหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ท้องถิ่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะได้รู้ไงว่าอ๋อเข้ามานะจะได้เตรียมล็อกเอาไว้เลยอะไรเงี้ยล็อกตัวไว้เลยแต่นี่คือไม่ได้บอกให้ไปรายงานที่ไหนก็แสดงว่าแค่ขอความร่วมมือว่าเออเออช่วยกักตัวเองหน่อยนะวงเล็บเออฉันมาแค่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแป๊บๆแล้วก็กลับไปเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้บังคับนะวันที่พูดนะ คือคิดว่าบังคับไม่ได้หรอกเพราะว่ามีใครเข้ามาทำอะไรในกรุงเทพเยอะมากยกเว้นแต่ว่าทางประเทศโผล่มาล็อกดาวน์เลยอะไรเงี้ยเออถ้าล็อกดาวน์แบบ full เลยอ่ะก็คือเข้าไม่ได้แน่ๆ ตอนนี้ยังรออยู่ว่าเขาจะพูดคำว่าล็อกดาวน์เมื่อไหร่ ต่อมามาตรการเคล้าน้ำตาอันที่สอง อยู่ในรถสองคนขึ้นไปต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา ไม่เว้นแม้จะเป็นครอบครัวเดียวกัน รวมถึงการอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในอาคารสถานที่ต่างๆด้วย ก็คืออยู่ในรถตอนนี้ก็ต้องใส่หน้ากากนะครับ แต่วงเล็บว่า ก่อนที่จะขึ้นรถก็เดินออกมาจากบ้านเดียวกันอยู่ไม่ได้ใส่แค่มาอยู่ด้วยกันตอนขึ้นรถเฉยๆ เอ่อกรณีนั่งคนเดียวจึงอนุโลมว่าไม่ต้องใส่หน้ากาก แล้วก็ถัดมาอันนี้คือแยกกันทานต้านโควิดเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่รับเชื้อแยกกันทานครับตามรูปก็คือไม่ควรนั่งโต๊ะเดียวกันใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่จะมานั่งโต๊ะเดียวกันก็เดินจูงมือกันมาหรือว่าเดินตัวติดกันมาอยู่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนั่งโต๊ะก็ขอความร่วมมือแยกกันทาน ก็แปลกดีมาตรการนี้ ต่อลืมพูดก็อยากให้ ลองช่วยเล่าให้ฟังนะครับว่าอ่าถ้าใครที่อยู่จังหวัดอื่นหรือไม่ก็แม้แต่อยู่ต่างประเทศแล้วมาตรการของที่นั่นเขาเป็นยังไงเอาเท่าที่เรารู้แหละไม่ได้ต้องมาลอกเอาคำสั่งทางการมาแปะหรอกหรืออะไรเงี้ยเท่าที่เขารู้เขาทำกันยังไง ถัดมาแนวทางการใช้รถโดยสารสาธารณะในยุคโควิด สิบเก้า ไอ้ข้างบนนี้รู้อยู่แล้วสวมหน้ากากล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็หลีกเลี่ยงการขึ้นรถที่มีคนจำนวนมากหลีกเลี่ยงการใช้รถสาธารณะโดยไม่จำเป็นคือจริงๆมันก็ดูเหมือนธรรมดาเนาะแต่ดันมีรถแท็กซี่โผล่มาด้วยเนี่ยแท็กซี่บอกกูซวยเลย <laughs> คนไม่กล้าขึ้นแท็กซี่ มีรูปรถแท็กซี่ด้วยแล้วหลีกเลี่ยงการขึ้นรถที่มีคนจำนวนมากถามว่าแล้วคนที่เขาต้องไปทำงานที่เขาโหนรถเมล์แล้วเขาทำยังไงให้หลีกเลี่ยงคนจำนวนมากแล้วจะให้เดินไปหรือไง ต่อมาแนะวิธีการเดินทางไปรับการรักษาสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยรถยนต์ส่วนตัว อันที่แปลกก็คือเอ่อให้มีฉากกั้นระหว่างคนขับและผู้ติดเชื้อ เพื่อให้มีระยะห่างระหว่างกันให้มากที่สุด งานนี้ฉากกั้นขายดีเลยนะครับให้มีฉากกั้นด้วย เอ่อแต่ว่าอยู่ในบ้านไม่ต้องกั้นนะไม่เป็นไร คือคือเราไม่ได้อยากให้ไปบีบอะไรมากกว่านี้นะแต่แค่มันแปลกๆดีคือเราก็ควรจะต้อง ยอมรับนิดนึงว่าเอ่อจะพยายามป้องกันยังไงเนี่ยมันคือถ้ายังใช้ชีวิตเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยมันก็ไม่สามารถมาห้ามกันได้ทุกทุกอย่างหรอกใช่ไหม ใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นทั้งคนขับและผู้ติดเชื้อ คนขับและผู้ติดเชื้อให้นั่งทะแยงมุมคนละฝั่งแสดงว่ารถคันหนึ่งจะนั่งได้แค่สองคน เปิดกระจกและปิดเครื่องปรับอากาศครับเปิดกระจกก็ดมแก๊สพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ไปแทนไม่เป็นไร ดมไปก่อนตอนช่วงโควิดนี้ยอมดมไปก่อน แล้วก็ร้อนตับแตกด้วย ไม่เป็นไรทนร้อนกันไปละกัน แล้วแล้วใครเป็นบ้านเป็นทาวน์เฮาส์ใช่ไหมก็อ่ารถมันก็ตากแดดมาเกือบทั้งวันแล้วเตาอบแล้วห้ามเปิดเครื่องปรับอากาศอีก คือคือเขาไม่ได้ห้ามนะครับเขาเป็นการขอความร่วมมือแต่มันก็แปลกดีคือการปฏิบัติเนี่ยไม่รู้สิดูแบ่งแม่งแม่งเหมือนเป็นนะเหมือนขับรถพาคนป่วยมาโรงพยาบาลยังไงไม่รู้นะ ก็แค่ติดเชื้อถ้ามีอาการเยอะถึงจะเรียกว่าเป็นคนป่วยใช่ไหม เมื่อเดินทางไปถึงจุดที่กำหนดหมายถึงว่าพาไปโรงพยาบาลเนี่ยนะให้นั่งคอยในรถจากนั้นโทรประสานเจ้าหน้าที่เขารับการรักษาก็คือห้ามไปเดินปะปนกับคนอื่น แล้วก็ถัดมาอันนี้เกือบไปแล้วครับเพิ่งไปวันนี้เอง ถ้าเกิดว่าไปวันหลังจากนี้สงสัยอดแน่นอนก็คือห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า community mall ร้านอาหารภายในห้างให้จัดนั่งนั่งห่างสองเมตรกูไม่ต้องเปิดร้านแล้ว ห่างสองเมตรเลยนะต่อหนึ่งคนด้วยเอา ถ้ามีน้อยกว่านี้หมายถึงว่าถ้าจะห่างน้อยกว่านี้ต้องมีฉากกั้นโอ้โหเพิ่งเพิ่งรอดพอดีเลยตอนต้นข่าวเพิ่งจะบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเขาไม่ได้ถึงขั้นห้ามหรือบังคับให้ต้องมีฉากกั้นนี่ก็เขาคงไม่ทำตามกันหรอกอันนี้คือบังคับแล้วคำสั่งนี้เริ่มยี่สิบหก เริ่มวันนี้เลยวันที่พูดข่าวเลยถึงเก้าพฤษภาโอ้ก็จะถึงเก้าพฤษภานี่คืออดกินเพราะว่าไปแล้วต้องมีฉากกั้นเราก็ไม่อยากใช่ไหม คือมันเขาน้ำตาคือเขาน้ำตาคนพูดไงแบบว่าอะไรเนี่ยมาตรการแบบนี้มันครับก็ร้านเสริมสวยแต่งผมตัดผม เปิดได้เฉพาะกิจกรรมสัตตัดซอยแต่งผมต้องไม่มีผู้นั่งรอในร้าน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูกค้าจะหดไปแค่ไหนแล้วก็ช่วงโควิดนี้ถ้าไม่ให้ออกจากบ้านก็คนที่จะเสริมสวยคงไม่ค่อยอยากเสริมเท่าไหร่นะไม่ไม่ค่อยได้เจอผู้เจอคน เอ่อก็ห้างให้ปิดสามทุ่มใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้เขาก็ชิงปิดสามทุ่มกันไปก่อนที่จะประกาศแล้วเนาะแต่ร้านสะดวกซื้อให้ปิดสี่ทุ่มได้ เพราะว่าถ้าปิดเร็วเกินเดี๋ยวกระทบกับร้านของท่านเจ้าสัว ร้านอาหารภายนอกห้างก็ให้กินในร้านได้ถึงสามทุ่ม หลังจากนั้นให้ขายแบบนำกลับบ้านได้ถึงห้าทุ่ม ก็เหมือนกันให้นั่งห่างสองเมตรครับพวกข้างทางก็นั่งห่างสองเมตรไม่ต้องเปิดแล้วถ้าน้อยกว่านั้นต้องมีฉากกั้น ก็คิดว่าอย่างนั้นล็อกไปเลยดีกว่าคือมันไม่ล็อกมันก็คล้ายๆกับล็อกแล้วนะ ล็อกไปเลย เอออันนี้ลืมพูดตั้งแต่แรก ประกาศตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน ก็มีการปรับนะถ้าเกิดว่าไม่ใส่แมสในให้เขาเห็นนะซึ่งก็ไม่รู้ใครจะมาเป็นคนจับอยู่เหมือนกันนะก็ถ้าไม่ใส่แมสให้เขาเห็นในห้าสิบหกจังหวัดแล้วเกือบครบแล้วเหลืออีกยี่สิบจังหวัดเท่านั้นที่ยังไม่ไม่บังคับแต่ในสุดก็คงจะครบอยู่ดี ก็เอาเฉพาะจังหวัดที่ดังๆหน่อยแล้วกันก็มีกรุงเทพอ่ากรุงเทพยังไม่รู้เหมือนกันนะใครจะมาเป็นคนจับนะถ้าเกิดเขาจะปรับจริงก็คงจะต้องแบบ มีคนมาเดินตรวจตราหรือว่าบอกว่าให้อำนาจพวกรปภอย่างสมมุติในห้างใช่ไหมให้อำนาจรปภในห้างว่าถ้าเห็นเมื่อไหร่เนี่ยให้ปรับนะ แต่วงเล็บรปภก็ยืนอยู่แต่หน้าประตูนะไม่ได้มาเดินในห้าง ก็มีอยุธยากาญจนบุรีเพชรบุรี ปราจีนบุรีจันทบุรีชลบุรีตราด นครปฐมนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาคร ปทุมธานีฉะเชิงเทรานครนายกประจวบคีรีขันธ์บุรีรัมย์ เลยอำนาจเจริญอ้ออ่าข้างบนอุบลราชธานีขอนแก่นนครพนมชัยภูมิมหาสารคามมุกดาหารหนองคายศรีสะเกษสุรินทร์กาฬสินธุ์ นราธิวาสด้วยอ้าว ปัตตานี พังงา ภูเก็ต ระนอง สตูล สุราษฎร์ธานี ตรัง ยะลา กระบี่ พัทลุง สงขลา นครศรีธรรมราช ภาคเหนือมีเชียงใหม่ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก ลำพูน สุโขทัย ตาก อุตรดิตถ์ ครับ ก็วันนี้ก็คือมาตรการเคล้าน้ำตาที่เรานำมาเสนอกัน ก็อยากให้เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดอื่น ที่อยู่ในไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ได้ ก็อาจจะลองเล่าสถานการณ์ที่ตัวเองอยู่ดูว่าเขามีความเข้มงวดกันมากแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาให้กำลังใจแล้วแหละ อย่าให้มันเกิน สองพันสี่ร้อย คนของการติดเชื้อต่อเนื่องกันสองสัปดาห์นะ ไม่งั้นเดี๋ยวไทยโดนถอดออกจากรายชื่อประเทศเสี่ยงต่ำของ อี ยู นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ